สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง auto motion สำหรับคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดเกี่ยวกับปรากฏการณ์ที่สร้างความตื่นเต้นและความกังวลให้กับคนทั่วโลกในปี 2025 นั่นก็คือเหตุการณ์ของอุกกาบาตปี 2025 ซึ่งกำลังเป็นประเด็นร้อนแรงในแวดวงดาราศาสตร์และข่าววิทยาศาสตร์ตอนนี้ จากข้อมูลล่าสุดโดยองค์การอวกาศ NASA และองค์การอวกาศยุโรป ESA ได้มีการติดตามและประเมินวิถีของวัตถุท้องฟ้าชิ้นหนึ่งที่มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า 2025 FX13 ซึ่งเป็นอุกกาบาตที่มีขนาดประมาณ 270 เมตร หรือเทียบเท่ากับตึก 80 ชั้นเคลื่อนที่ด้วยความเร็วมากกว่า 34,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยวิถีโคจรของมันมีความใกล้เคียงกับวงโคจรของโลกจนทำให้เกิดการคาดการณ์ว่ามันอาจเข้าใกล้โลกมากที่สุดในช่วงปลายเดือนกันยายน ปี 2025 ถึงแม้ว่าความเป็นไปได้ที่มันจะชนโลกจะถูกจัดอยู่ในระดับต่ำมาก ตามโมเดลคำนวณล่าสุดมีโอกาสเพียง1 ใน 96,000 เท่านั้น แต่เหตุการณ์นี้ก็ยังคงถูกจับตามองอย่างใกล้ชิด เพราะในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติก็เคยมีเหตุการณ์อุกกาบาตตกกระทบพื้นโลกที่สร้างความเสียหายมาแล้วเช่นเหตุการณ์ในไซบีเรียเมื่อปี 1908 หรืออุกกาบาตเชลยาบินส์ในปี 2013 ที่ระเบิดกลางอากาศและทำให้มีผู้บาดเจ็บกว่าพันคน ในครั้งนี้ 2025 FX13 ไม่ได้เป็นเพียงแค่วัตถุที่นักวิทยาศาสตร์เฝ้าระวังเท่านั้น แต่มันยังกลายเป็นหัวข้อพูดคุยในโลกโซเชียลและกระแสคาดการณ์ต่างๆ รวมถึงทฤษฎีสมคบคิดมากมายบางคนเชื่อว่าวัตถุนี้อาจเปลี่ยนวิถีเพราะแรงดึงดูดจากดวงจันทร์หรือปัจจัยอื่นๆที่ยังไม่สามารถคาดการณ์ได้อย่างแม่นยำ ขณะที่นักดาราศาสตร์และนักวิทยาศาสตร์ยังคงยืนยันว่าข้อมูลณขณะนี้ยังไม่พบหลักฐานที่จะชี้ชัดว่ามันจะส่งผลกระทบต่อโลก ในประเทศไทยเองสมาคมดาราศาสตร์ไทยก็ได้ออกมาให้ข้อมูลและยืนยันว่าคนไทยไม่จำเป็นต้องตื่นตระหนก โดยมีการเตรียมเครื่องมือและกล้องโทรทัศน์คอยติดตามการเคลื่อนไหวของอุกกาบาตนี้อย่างต่อเนื่อง และหากมีความเปลี่ยนแปลงใดๆจะมีการรายงานอย่างเป็นทางการทันที นอกจากนี้ยังมีโอกาสที่ผู้ที่ชื่นชอบการสังเกตการท้องฟ้าอาจจะสามารถมองเห็นอุกกาบาตผ่านกล้องโทรทัศน์ขนาดใหญ่ได้ในช่วงที่เข้าใกล้โลกมากที่สุด ซึ่งเป็นโอกาสที่หาชมได้ยาก เหตุการณ์นี้นับเป็นอีกหนึ่งบทเรียนสำคัญที่แสดงให้เห็นว่า โลกของเราไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยวในจักรวาล ยังมีวัตถุอวกาศอีกมากมายที่เคลื่อนที่อยู่รอบตัวเราและเทคโนโลยีในปัจจุบันก็ยังมีข้อจำกัดในการคาดการณ์ระยะยาว แต่ในขณะเดียวกันมนุษย์ก็ได้พัฒนาระบบเตือนภัยอุกกาบาตและระบบป้องกันภัยทางอวกาศอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นโครงการDARTของ NASA ที่ประสบความสำเร็จในการเปลี่ยนเส้นทางดาวเคราะห์น้อยเมื่อปี 2022 หรือการเตรียมแผนรับมือในระดับนานาชาติ ในแง่ของผลกระทบหากสมมุติว่าอุกกาบาตขนาดเท่านี้ตกลงพื้นจริง มันอาจสร้างแรงระเบิดเทียบเท่าระเบิดนิวเคลียร์หลายร้อยลูก ทำลายพื้นที่เป็นวงกว้างหลายสิบกิโลเมตร แต่ในความเป็นจริงความเป็นไปได้เช่นนั้นต่ำมาก และหากมันเข้าสู่ชั้นบรรยากาศโลกจริงๆ ก็มีโอกาสที่มันจะแตกตัวก่อนถึงพื้นเช่นเดียวกับอุกกาบาตในรัสเซีย auto motion จะยังคงติดตามข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับอุกกาบาต 2025 FX13 นี้อย่างใกล้ชิดและจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆทุกคนทราบทันทีหากมีข้อมูลใหม่ๆเข้ามาอย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Motion และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารและคลิปวิดีโอดีๆจากพวกเราสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่รับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ